EP 686 คดีนี้ศาลพิพากษาว่า จำเลยมีหน้าที่จัดซื้อจัดการซ่อมแซมดูแลรักษาพัสดุครุภัณฑ์และด้านการเงิน ได้ลงชื่อคู่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาล ถอนเงิน 14,000 บาทจากบัญชีเงินบำรุง โรงพยาบาลพรหมพิราม มาสำรองจ่ายค่าพัสดุครุภัณฑ์ เมื่อได้รับเงินแล้ว จำเลยมิได้จัดซื้อพัสดุ และเงินขาดหายไปจากบัญชี เป็นการเบียดบังเงิน ที่อยู่ในความครอบครองตามหน้าที่ของตน ไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 ฐาน เจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2330/2534 พนักงานอัยการจังหวัดพิษณุโลก โจทก์นายบอใบไม้ จำเลย คดีนี้ โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 151 157 ให้จำเลยคืนเงินจำนวน 140,000 บาท จำนวน 14,000 บาทแก่เจ้าของทรัพย์ และนับโทษจำเลยคดีนี้ต่อจากโทษของจำเลย ในคดีอาญาของศาลชั้นต้น จำเลยให้การปฏิเสธแต่รับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลย ในคดีที่ขอให้นับโทษต่อ ศาลชั้นต้นพิจารณาและพิพากษาว่า จำเลย มีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 ให้ลงโทษจำคุก 7 ปี ให้จำเลยคืนเงินจำนวน 14,000 บาทแก่เจ้าของทรัพย์ ข้อหาอื่นให้ยกเสีย ส่วนคำขอให้นับโทษต่อจากคดีอาญาของศาลชั้นต้นปรากฏว่า ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องคดีดังกล่าว จึง ให้ยกคำขอส่วนนี้ด้วย จำเลยอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาค 2พิพากษายืน จำเลยฎีกา ศาลฎีกาฟังข้อเท็จจริงว่า ขณะเกิดเหตุคดีนี้จำเลยซึ่งเป็นเจ้าพนักงาน ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ 3 โรงพยาบาลพรหมพิราม สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพรหมพิราม สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข มีหน้าที่จัดซื้อ จัดการ ซ่อมแซม และดูแลรักษาพัสดุครุภัณฑ์ และได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เกี่ยวกับด้านการเงินด้วย ได้ลงลายมือชื่อคู่กับนายแพทย์ พลเดช ปิ่นประทีป ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพรหมพิรามในฐานะเจ้าของบัญชี และผู้มอบฉันทะใน แบบใบถอนเงินจากบัญชี เงินบำรุงโรงพยาบาลพรหมพิราม มาสำรองจ่าย ค่าพัสดุครุภัณฑ์ ซึ่งจำเลยมีหน้าที่จัดซื้อ แล้วจำเลยได้มอบให้ พลตำรวจสุธรรมบุตรจันทร์ นำไปถอนเงินจำนวน 14,000 บาทจากธนาคาร มาให้ตน จำเลยได้รับเงินจำนวน 14,000 บาท จากพลตำรวจสุธรรมมาแล้ว มิได้จัดซื้อพัสดุครุภัณฑ์แต่อย่างใดแต่ปรากฏว่าเงินจำนวนดังกล่าวได้ขาดหายไปจากบัญชี การกระทำของจำเลยจึงเป็นการเบียดบังเงินจำนวน 14,000 บาท ที่อยู่ในความครอบครองตามหน้าที่ของตน ไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว พยานจำเลยมีตัวจำเลยปากเดียวเบิกความลอยๆว่า จำเลยมิได้เบียดบังเงินจำนวนดังกล่าว เงินจำนวนดังกล่าว จะจ่ายเป็นค่าซื้อวัสดุอะไรจำเลยไม่ทราบ จำเลยไม่มีพยานอื่นมาสนับสนุน คำเบิกความของจำเลยจึงเลื่อนลอย ไม่มีเหตุผลรับฟัง พยานโจทก์ที่นำสืบมีน้ำหนักมั่นคงรับฟังได้ว่า จำเลยกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 พยานจำเลยที่นำสืบ ไม่มีน้ำหนักรับฟังหักล้างพยานโจทก์ได้ พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 400,000 บาท